สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whispers Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักให้กับชาวราศีลัคนาธนูนะคะ ก็จะเป็นดวงความรักค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลักษณะของการทำนายก็จะเป็นแบบดวงโดยรวมค่ะ หน้าไพ่อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เดี๋ยวขอเริ่มที่พื้นดวงความรักของคุณนะคะ ที่ผ่านมานะคะว่า ที่ผ่านมานะคะ พื้นดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ได้พลังงานของ Ace of Swords ค่ะ Seven of Wands แล้วก็ Four of Cups นะคะ แบงค์มองว่าตัวคุณนะคะ ชาวธนูคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ อืม เอ่อ ถ้าปักใจรักใครแล้วก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะ จะรักคนนั้นน่ะนะคะ ไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็พร้อมมากกับการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปร่วมกัน แล้วก็ดูแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบคุณในเรื่องของความรักเนี่ย มากมายเลยทีเดียวนะ รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จากหน้าไพ่ที่เห็นเนี่ย อุปสรรคที่เข้ามาจะมีในเรื่องของคู่แข่งก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่ตัวคุณเองอะ เวลาที่คุณแบบว่าไปชอบใครอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่สนใจคุณลักษณะแบบนี้ก็เป็นได้ด้วยนะคะ แล้วก็แบงค์มองว่าด้วยลักษณะที่มีดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะ อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณนะคะ ว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แข็งเกินไปก็ได้นะ ยอมหักไม่ยอมงออะไรลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือมีในเรื่องของการพูดจาอะไรลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ หน้าไพ่เนี่ยยังอ่านในลักษณะที่ว่า หรือไม่อาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มี สเปคดีกว่า สเปคที่ชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ ว่าคนที่คุณจะแต่งงานด้วยลักษณะนี้เป็นแฟนคุณเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไงลักษณะแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่สเปคของคุณนะ อืม ต่อให้มีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะ คุณก็อาจจะตัดสินใจที่ว่าแบบคนนี้ไม่ใช่สเปคของฉัน ฉันจะไม่ยุ่ง ฉันก็จะแบบตัดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้แม้กระทั่งแบบทำความรู้จักเลยด้วยซ้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะพื้นดวงนะคะ ความรักที่ผ่านมา เดี๋ยวต่อมาค่ะ เรามาดู energy ของคุณกันค่ะ energy ของคุณในตอนนี้นะคะ ได้พลังงานของ Queen of Wands โอ้ Queen of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Seven of Pentacles อืม แบงค์รู้สึกว่ามันเป็น energy ของ ของความมั่นใจในตัวเองนะ ความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ มีพลังงาน Queen เนี่ยถึง สอง ใบเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างชัดเจนมากในเรื่องของ energy ในการโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จนะคะ มันรู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะจะไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลย มันอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง หรือว่างานอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องลงลงลงแรงอ่ะ เออ ลงแรงนะคะ ในการที่จะทุ่มเททำงานนั้นๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ แล้วแบงก็รู้สึกว่ามันเป็นณสุดท้ายดีกว่า มันจะเป็นลักษณะของผลสำเร็จที่คุณได้รับมาจากที่คุณทุ่มเทไปค่ะ นอกจากนี้จากหน้าไพ่ที่เห็นนะคะ จะเป็นไปได้ว่าบางท่านนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะ ในเรื่องของการมีบุตรนะคะ หรือว่าการตั้งครรภ์ค่ะ แล้วช่วงนี้ที่คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องเงินเรื่อง make money เนี่ย อาจจะเพราะว่าคุณพยายามที่จะเหมือนกับ เอ่อ เก็บเงินเก็บทองอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะดูแลนะคะ คุณลูกของคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ energy นะคะ ของคุณแล้วก็พื้นดวงความรักที่ผ่านมา เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะไปดูนะคะ ภาพรวมนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ว่าภาพรวมความรักเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับภาพรวมความรักนะคะของคุณนะคะกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ มันรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็มีความอาจจะมีความทะเยอทะยานค่อนข้างสูงนะคะ แต่ เอ่อ เขาก็จริงจังกับคุณนะ อืม เขาก็จริงจังกับคุณ เขาต้องการให้ความ เอ่อ สัมพันธ์เนี่ยนี้นะคะ มันพัฒนาก้าวไปข้างหน้าเนาะ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วเขาก็คิดด้วยว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ แต่งงานกันหรือว่าแต่งงานแล้ว คือเขามองเลยอะค่ะว่าคุณน่ะเป็นคู่ครองที่ดีนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะพึ่งพาได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่บางคนนะ บางท่านของเขาคนนั้นแล้วกันอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจก็ได้นะ หรือเป็นลักษณะของการที่ชอบควบคุมบงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ energy โดยรวมของ ของภาพรวมความรักเนี่ยมันดันได้พลังงานของแปดถ้วยเนาะ ถ้าให้แบงค์มองตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาตอนนี้ค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ มี energy ของความห่างออกมานะคะ แล้วมันค่อนข้างที่จะทำให้คุณคิดมาก แล้วก็วิตกกังวลอยู่ บางท่านอาจจะนอนไม่หลับลักษณะนี้ เดี๋ยวแบงค์ขอขยายนิดนึงนะคะ ขอขยายเก้าดาบนะคะ ขอขยายเก้าดาบว่าเก้าดาบคืออะไรกับ Nine of Cups นะคะ ขอขยายเก้าดาบค่ะเก้าดาบได้ The Chariot เนี่ยมันเหมือนมันมี energy ของความห่างออกมานะ มีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะ ในบางเคสที่รุนแรงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะที่ ถอยห่างออกมาแล้วนะคะ หรือว่าเดินออกมาแล้วจากความสัมพันธ์นี้ หรือถ้ายังไม่ถึงเคสที่มันแบบรุนแรงขนาดนี้ก็คือเป็น energy ที่เหมือนกับว่าตอนนี้อาจจะยังไม่อยากพูดคุยนะคะ ยังไม่อยากพูดคุย อยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ ยังไม่อยากที่จะเคลียร์หรือยังไม่อยากที่จะปรับความเข้าใจอะไร เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่ขยายขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีในเรื่องของการทะเลาะกันหรือมันมีปากเสียงกันนะคะ นอกจากนี้ภาพรวมที่ขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันลุ่มๆดอนๆอะในลักษณะที่ว่าบางทีก็ดีเดี๋ยวดีไปได้พักหนึ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็กลับมามีปัญหาอุปสรรคอีกแล้วนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาอาจจะเป็นไปได้ว่าปัญหาอุปสรรคหนึ่งที่เห็นอาจจะมีเรื่องของเอ่อเป็นรักทางไกลได้นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ของชาวต่างชาติที่ที่ขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของอายุของวัยลักษณะแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ที่เข้ามามีปัญหาอุปสรรคนะคะ สำหรับสิ่งที่จะทำให้เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันมันมันแย่ลงหรือมันไปต่อไม่ได้ลักษณะแบบนี้นะคะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการที่ เอ่อไม่พูดคุยกัน นะคะ เก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ลักษณะแบบนี้ไม่ไม่พูดความรู้สึกจริงๆกันออกมานะคะเอ่อซึ่งอาจจะเป็นทางฝ่ายเขานะที่ค่อนข้างที่รู้สึกที่จะเก็บดีกว่าเก็บตรงนี้ค่อนข้างเยอะแล้วบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเขาก็โพ่งแตกออกมาเลยเพราะเขาแบบอาจจะไม่ค่อยพูดบอกความรู้สึกอะไรอะของเขาที่มีกับคุณเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้อาจจะมีในเรื่องของคู่แข่งได้นะ คือมีคนอื่นเข้ามานะคะเอ่อเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้แต่อย่างที่บอกอาจจะเป็นแค่บางเคสบางคนเท่านั้นนะคะ ที่อาจจะเป็นเรื่องนี้ แล้วก็มันมีลักษณะของการที่ช่วงที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการบล็อกกันด้วย เพราะว่าเป็น energy ของการที่ยังไม่อยากที่จะพูดคุยนะคะ แต่ถ้าถามว่าณสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยนะคะจะประสบความสำเร็จไหมเนี่ยได้พลังงานของ Six of Wands เนาะมันก็รู้สึกว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่จะไปต่อได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะแบบมีมีความสุขอะสร้างความสุขให้กับคุณได้ แต่บางคิดว่าคุณอาจจะต้อง ทั้งคู่นะคะ อาจจะต้องแก้ประเด็นอย่างที่หน้าไพ่ขึ้นมาจะมีเรื่องของการพูดจาการพูด อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ใช้คำพูดที่ไม่ดีกับอีกฝ่ายลักษณะแบบนี้ หรือถ้าอย่างที่บางบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบไม่ยอมพูดความรู้สึกของตัวเอง ปิดปิดเอาไว้ไม่ไม่อยากจะบอกออกมาลักษณะเนี้ยก็อาจจะต้องพยายามพูดคุยกันมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู สถานการณ์นะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะในในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยวแบงก์ก็จะ ขอ เปิดไพ่สถานการณ์ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอเริ่มที่ฝั่งคุณก่อน โอ้ฝั่งคุณได้พลังงานของ The Devil นะคะแบงค์รู้สึกว่า ตอนนี้ถ้ามันเป็น energy ของการมีระยะห่างอะไรกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือคุณก็ยังคิดถึงเขานะอืมคิดถึงเขาเลยแหละนะคะยัง มันเหมือนมันยังมีอะไรที่คุณทั้งสองคนยัง มันยังยึดโยงกันอยู่อ่ะน่าจะเป็นด้วยด้วยความรักนี่แหละนะคะเดี๋ยวขอเปิดฝั่งเขาด้วยนะคะ ฝั่งเขาได้พลังงานของ Nine of Wands ค่ะแล้วก็ Four of Wands นะคะมีพลังงานของเจ็ดดาบอืมมันเหมือนมันเป็น energy ช่วงของการที่มีฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่อยากจะพูดคุยด้วยนะยังไม่อยากที่จะเคลียร์ค่อนข้างที่จะแบบอาจจะหลบหน้าหลบตาลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวแบงค์ขอขยาย Devil หน่อยนะคะ Devil ได้พลังงานของ King of Cups นะคะถ้าอ่านเป็น energy ของคุณก่อนเลยนะ ฝั่งด้านบนนะคะขยายได้สี่ of สี่ดาบแบงค์รู้สึกว่าภาพรวมเนี่ยตอนนี้คุณทั้งคู่น่าจะไม่ค่อยได้พูดคุณคุยกันเท่าไหร่จริงๆแต่ด้วยตัวคุณนะคุณยังมีความรักนะคุณพยายามจะคิดพยายามจะใช้ เอ่อเหมือนกับ คิดไต่ตองหาเหตุผลว่าเอ้ยจะทำยังไงดีที่จะทำให้ปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะมันมันแก้ไขได้นะเรารู้สึกมันเป็นมันเป็นลักษณะแบบนั้นคุณน่ะคิดหาหลายๆวิธีทางเลยนะคะแล้วคุณก็บางมองว่าคุณก็จะกำลังพยายามหาสิ่งที่แนวทางอะไรอย่างเงี้ยที่มันดีที่สุดนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่คุณก็พยายามแบบฮีลใจพักฟื้นใจตัวเองเหมือนกันเหมือนแบบฮีลใจตรงนี้แบงค์มองว่าเป็นลักษณะของการที่คุณรู้ว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาแต่แบงค์มองว่าคุณไม่ได้ยอมแพ้นะเออแต่มันเป็นลักษณะของการที่อาจจะขอนิ่งๆอยู่ด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะใช้ความคิดว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรดีนะคะสำหรับเขานะคะอย่างที่บอกไปว่าแบงค์รู้สึกว่าเขาอาจจะหลีกเลี่ยงที่อาจจะยังไม่อยากที่จะพูดคุยตอนนี้แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของงานแทนมากกว่าเพราะว่าอาจจะมีอารมณ์โกรธคุณอยู่ด้วยนะแล้วก็ตัวเขาเองเขาคิดเหมือนกันนะคะแต่มันเป็นการคิดในลักษณะว่าเอ๊ะจะเอาอย่างไรดีเนาะกับความสัมพันธ์นี้นะคะจะไปต่อดีไหมหรือจะพอแค่นี้นะคะอืม เดี๋ยวแบงค์ขอขยายเพิ่มอีกนิดนึงอืมได้แปดถ้วยขึ้นมาจริงๆด้วยคือแบงค์รู้สึกว่าเนี่ย เอ่อยังมีระยะห่างต่อกันดีกว่านะคะในเดือนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า อะไรที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ข้อความในใจของเขาค่ะ ที่เขาอยากบอกกับคุณค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ คืออะไรค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เขาบอกว่าเขานะคะกำลังรอ your message เนาะ เหมือนการติดต่อนะคะ จากคุณ อาจจะอยากให้คุณติดต่อเขาไปก่อน อาจจะเป็นอีโก้ในฝั่งของเขาก็ได้เนาะนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกอีกก็คือ เอ่อ ความรู้สึกผิดนะคะ มันกำลังฆ่าเขาอยู่นะคะ ในตอนนี้ อืม เขาอาจจะทำอะไรผิดต่อคุณหรือเปล่าเนาะ เขาค่อนข้างที่รู้สึกผิดแล้วทำให้เขาให้ ทำให้เขาค่อนข้างคิดมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่า มีคนไม่ต้องการให้ ให้เราอยู่ด้วยกันน่ะ อืม เหมือนกับให้เรา สานความสัมพันธ์กันต่อนะคะ จะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ อันนี้โอ้รู้สึกผิดอีกแล้วเนาะ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกผิดอย่างมากเลยนะคะ กับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำผิดต่อคุณไป แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เขาอยากจะบอกว่า เอ่อ เขาไม่เคยรู้สึกแบบ อืม ต้องใช้คำว่าอะไรดี คือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาในอดีตเขาอาจจะไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจังกับใครนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะ เอ่อ กลัวในเรื่องของแบบความเจ็บปวดเสียใจ อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีในเรื่องของความรักนะคะ แต่แบงค์มองว่าอันเนี้ยเขามา เขามาจริงจังกับคุณนะ อาจจะเป็นการเปิดใจของเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะคะ จากเขาที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เดี๋ยวสุดท้ายค่ะ เราไปดูกันค่ะ ขอคำแนะนำแล้วกันค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่ Oracle สองสำรับ สำรับแรกเดี๋ยวให้ Angel มาให้คำแนะนำกับคุณก่อนนะคะ สำหรับคำแนะนำจาก Angel ค่ะ First ค่ะ อืม Let your friend help you นะคะ แล้วก็ romantic feeling นะคะ อ่า แบงค์มองว่าตอนนี้เนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ่อ อยากหน้าไพ่เนี่ย เก้าดาบที่ขึ้นมา คุณค่อนข้างที่จะคิดมาก แล้วคุณก็วิตกกังวลนะคะ แล้วเขาก็เหมือนคุณกำลังฮีลใจ กำลังทำใจอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกไม่ดี หรืออย่างที่บอกที่ว่าคุณพยายามหา วิธีการที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาดีเหมือนเดิมเนี่ย ไพ่มาแนะนำว่าคุณอาจจะลองปรึกษานะคะ คนที่คุณไว้ใจ ปรึกษาเพื่อนคุณก็ได้นะคะ ว่าเออจะทำอย่างไรดี หรือถ้าไม่ใช่เป็นลักษณะของการปรึกษาก็คือเหมือนกับว่าขอกำลังใจลักษณะว่าแค่มา กอด กอดให้กำลังใจคุณก็ได้ ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ ไม่ได้อยู่คนเดียวลักษณะแบบนี้ค่ะ น่าจะทำให้คุณเหมือนมีพลังใจ มีกำลังใจเนาะที่จะแบบว่าหาทางแก้ไขปัญหาต่อไปได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะไพ่มาแนะนำเนาะ เรารู้สึกว่าสองใบเนี่ยเป็นแนวโน้มไปในทางเดียวกันก็คือ ส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาก็คือไม่ควรจะตึงเครียดเกินไปนะคะ ไม่เดิมอาจจะมีความจริงจังหรือความเข้มงวดอะไรก็ได้เนาะในความสัมพันธ์ก็คือไม่อยากที่จะต้องให้มีความเข้มงวดหรือว่าตึงลักษณะแบบนั้น ให้มีในเรื่องของการหยอกล้อพูดคุยแบบหยอกเล่นกันบ้างลักษณะแบบนี้ แล้วก็เติมโมเมนต์ก็ได้ค่ะในเรื่องของความโรแมนติก ความดูแลเอาใจใส่ take care หรือว่าสร้างเซอร์ไพรส์อะไรลักษณะแบบนี้นะคะ ให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานาน หรือว่ามันมีความรู้สึกเหมือนเหมือนเพื่อน ซึ่งความหวานมันอาจจะลดลงลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะสำหรับ Angel เดี๋ยวขอคำแนะนำอีกสำรับหนึ่งค่ะ ขอคำแนะนำให้กับคุณค่ะ Impasse นะคะ Impasse คือเหมือนกับทางตันเนาะหรือว่า narrow pathway เส้นทางที่มันแคบนะคะ อืมสองใบนี้บางรู้สึกว่ามันเป็นใบแรกก่อนเนาะ Reflect and redirect your energy นะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณพบว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอย่าเรียกว่ามาถึงทางตันเลย มันเหมือนกับว่าเราเดินมาแล้วนะคะ มันมีอุปสรรคขวางอยู่นะคะ หรือว่าสิ่งที่แนวทางเดิม การปฏิบัติต่อกันแบบเดิม แล้วมันกลายว่ามันเป็นปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่มาบอกว่ามันก็แค่ถอยหลังกลับอะค่ะ ถอยหลังกลับมาแล้วก็หาทางอื่นเนาะ reflect หรือ redirect หาเส้นทางอื่นก็ได้นะคะ เส้นทางอื่นตรงนี้แบงค์มองไปลักษณะว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ซึ่งแบงค์มองว่าตัวคุณน่ะกำลังพยายามคิดอยู่หลายๆทางเลยแบงค์รู้สึกว่ามันเป็นการ redirect เส้นทางของคุณในตอนนี้นะคะ นอกจากนี้ไพ่ใบนี้เนาะมาบอกว่ามันเหมือนให้คุณระมัดระวังอะค่ะ ตอนนี้มันอาจจะมีอย่างที่บอกมีปัญหาว่าสั่งจริงๆ การเดินทางของคุณเนี่ยบนสะพานตรงนี้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่มันเดินได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย ค่อยๆเดินด้วยความระมัดระวัง น่าจะหมายถึงว่าตอนนี้มีปัญหาเราก็ค่อยๆแก้นะคะ แก้ไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะคะ คิดว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจะผ่านไปได้ แล้วคุณก็จะสามารถเดินได้ถึงจุดหมายได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ชาวธนูค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ แบงก์ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีในลักษณะของการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแบงค์ได้ลงคลิป สุดท้ายนะคะ ก็ขออวยพรแล้วกันค่ะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ